เลขมงคลตามวันเกิด 2567 มีครบทุกวัน พร้อมเคล็ดลับเสริมดวง หากคุณเป็นสายมู ที่กำลังตามหาเลขมงคลตามวันเกิด เพื่อเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้น เราขอแนะนำเลขมงคล ที่จะช่วยอับโชค ให้คนเกิดวันต่างๆ อีกทั้งยังมีเลขกาลกินีที่ควรจะหลีกเลี่ยง สำหรับผู้ต้องการนำไปพิจารณา ในการเลือกเลขทะเบียนรถมงคลตามวันเกิด เบอร์โทรศัพท์ที่ถูกโฉลกกับวันเกิด ตัวเลขอื่นๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หากพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เลขมงคลตามวันเกิด ก่อนเราจะพูดถึงเลขมงคลตามวันเกิด เราควรรู้ก่อนว่า ตัวเองมีเลขมงคลเลขอะไร โดยปกติแล้ว เราอาจแบ่งเลขมงคล ด้วยเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่เกณฑ์นิยม ก็คือการแบ่งเลขมงคลตามวันเกิด ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์นั่นเอง ซึ่งตัวเลขอาจจะเปลี่ยนไป ตามแต่ละปีได้เช่นกัน 7 เลขคู่มงคลของคนเกิดแต่ละวัน 1. เลขคู่มงคลคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มีเลขคู่มงคลตามวันเกิดคือเลข 17 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 1 ช่วยเสริมบารมี เลข 8 ช่วยเสริมดวงการเงิน รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลคนเกิดวันเสาร์อื่นๆ อาทิ 36 80 86 63 56 และ 55 ที่สามารถช่วยเสริมคนเกิดวันเสาร์ได้อีกด้วย 2. เลขคู่มงคลคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์มีเลขคู่มงคลตามวันเกิดคือเลข 44 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 5 ช่วยเรื่องการงาน เลข 2 ช่วยเรื่องเสน่ห์ เสริมความรัก เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลคนเกิดวันอาทิตย์อื่นๆ อาทิเลข 10 19 37 55 และ 73 ที่สามารถช่วยเพิ่มโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ได้อีกด้วย 3. เลขคู่มงคลคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีเลขคู่มงคลตามวันเกิดคือเลข 90 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 5 ช่วยให้ผู้ใหญ่เมตตา เลข 2 จะเสริมเรื่องรายได้ ช่องทางต่างๆ เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่ของคนเกิดวันจันทร์ อาทิเช่น 02 20 47 74 44 และ 42 ให้คนเกิดวันจันทร์ได้เลือกใช้อีกด้วย 4. เลขคู่มงคล คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร มีเลขคู่มงคลตามวันเกิด คือ 66 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 8 เสริมโชคลาภ เลข 6 ช่วยเสริมความอ่อนหวาน เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลของคนเกิดวันอังคารอื่นๆ อาทิ 09 18 36 63 45 และ 59 ที่สามารถช่วยเสริมดวงให้คนเกิดวันอังคารได้อีกด้วย 5. เลขคู่มงคล คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธกลางวัน มีเลขคู่มงคลตามวันเกิด คือเลข 65 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 4 ช่วยเสริมด้านสุขภาพ เลข 5 ช่วยเสริมเรื่องความเป็นผู้นำ เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่อื่นๆ ของคนเกิดวันพุธกลางวัน เช่นเลข 14 50 59 95 51 15 65 และ 56 คนเกิดวันพุธกลางวัน มีเลขคู่มงคลตามวันเกิด คือเลข 52 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถเสริมดวงชะตาด้านต่างๆ เช่นเลข 6 เพิ่มเสน่ห์ เลข 4 เสริมด้านการงาน เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลของคนเกิดวันพุธกลางคืน อาทิเช่น 23 36 และ 42 เลขคู่มงคล คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี มีเลขคู่มงคลตามวันเกิด คือเลข 73 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ เช่นเลข 1 ช่วยเสริมบารมี เลข 3 ช่วยเสริมด้านสุขภาพ เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลของคนเกิดวันพฤหัสบดีอื่นๆ อาทิ 12 30 39 48 84 55 และ 59 ที่สามารถช่วยเสริมโชคลาภให้คนเกิดวันพฤหัสบดีได้อีกด้วย 7. เลขคู่มงคลคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์มีเลขคู่มงคลตามวันเกิดคือเลข 10 ช่วยเสริมโชคดีให้กับผู้ใช้งาน ส่วนเลขที่สามารถช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ มีเลข 5 ช่วยเสริมเรื่องการเงิน เลข 2 ช่วยทำให้ความรักดูดี เป็นต้น รวมถึงยังมีเลขคู่มงคลของคนเกิดวันศุกร์อื่นๆ อาทิ 06 15 33 60 36 63 56 และ 65 ให้คนเกิดวันศุกร์เสริมดวงได้อีกด้วย เลขคู่ที่เป็นกาลกินีตามวันเกิด เลขกาลกินีที่ไม่เหมาะสมกับคนเกิดแต่ละวัน ทำให้ดวงของคนที่เกิดวันนั้นๆไม่ดี ผู้ที่กำลังหาซื้อเลขมงคลตามวันเกิด ควรหลีกเลี่ยงดังนี้ เลขกาลกินีวันเสาร์ เลข 2 เลข 5 เลขกาลกินีวันอาทิตย์ เลข 3 เลข 7 เลขกาลกินีวันจันทร์ เลข 1 เลข 8 เลขกาลกินีวันอังคาร เลข 0 เลข 1 และเลข 7 เลขกาลกินีวันพุธ เลข 3 และเลข 8 เลขกาลกินีวันพฤหัสบดี เลข 7 กับเลข 8 เลขกาลกินีวันศุกร์ เลข 0 กับเลข 7 เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง